สวัสดีครับ 98 วันสงครามกาซาช่วงนี้คนขวัญอ่อนก็กำลังกลัวสงครามภูมิภาค เมื่อสหรัฐอเมริกาและก็อังกฤษโจมตีกลุ่มฮูตีในเยเมน ซึ่งก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่มีการอนุมัติการโจมตีกลุ่มฮูตีโดยตรงแบบนี้ แน่นอนว่ากลุ่มฮูตีเนี่ยต้องออกมาตอบโต้ด้วยวาจานี้อยู่แล้ว และวาจาของกลุ่มฮูตีก็คงเล่นใหญ่นี้ตามปกติ แอดมินกำลังจับตาดูว่าจะมีสำนักข่าวไหนนับถอยหลังสงครามโลกบ้าง และช่วงนี้นะครับ อิหร่านก็ชักธงแดงขึ้นสู่ยอดเสานี้อยู่พอดี มันคงสร้างความกังวลใจไม่น้อย ให้กับนักวิชาการสายฮามาสซึ่งปกติก็เชิดชูกลุ่มก่อการร้ายนี่อยู่แล้ว เราก็ต้องดูความสามารถของฮูตีและก็อิหร่าน ว่าจะแสดงแสนยานุภาพได้ขนาดไหนนะครับ ตอนนี้สหรัฐอเมริกานี่เอาจริงแล้วแอดมินคิดว่าฮูตีคงตอบโต้ได้ไม่มาก แต่จะให้สหรัฐอเมริกาและก็อังกฤษเนี่ยกวาดล้างเยเมนแบบราบคาบก็คงไม่ใช่นะครับ คงโจมตีเฉพาะจุดก็เพื่อปราบฮูตีนี้เท่านั้น มาถึงขั้นนี้แล้ว คงคิดว่าคงมีการโจมตีฮูตีอีก ถ้าฮูตียังไม่หยุดคุกคาม ระดับการโจมตีฮูตีในครั้งนี้ ก็แค่ระดับเบื้องต้นนี้เท่านั้น หลังจากที่กองเชียร์ฮูตีนี้เรียกร้องโหยหาขีปนาวุธมานานสหรัฐอเมริกาก็ส่งขีปนาวุธโทมาฮอคตามคำร้องขอ รายละเอียดของการโจมตีรวมถึงความเสียหายก็ยังไม่มีออกมามากเท่าไหร่นะครับ อันนี้ถ้าเราพิจารณาการโจมตีแล้วสหรัฐอเมริกาคงใช้ขีปนาวุธโทมาฮอคประมาณ 10-20 ลูก คงไม่ถึง 100 ลูกนี้ขนาดนั้น ซึ่งเมื่อวานแอดมินได้วิเคราะห์ว่า UNSC เนี่ยมีมติประณามกลุ่มฮูตีแล้วสหรัฐอเมริกาอ้างความชอบธรรมในการโจมตีฮูตีนี้ได้แล้ว และมันก็เป็นแบบนั้นแล้วครับ ถ้าเราวิเคราะห์ต่อว่ากลุ่มฮูตีจะทำอย่างไรต่อจากนี้แอดมินคิดว่าฮูตีคงเบาลงไป แต่ก็จะมีฮึดฮัดบ้างในช่วงแรก และสหรัฐอเมริกาเนี่ยคงล็อกเป้าการโจมตีรอบ2นี้เอาไว้แล้ว ถ้าฮูตีพูดไม่รู้เรื่องมีรอบ2แน่นอนนะครับ แม้ว่าอิหร่านจะมีการยึดเรือน้ำมันไปแอดมินคิดว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะยังไม่โจมตีอิหร่าน เพราะว่าต้องการให้มันจบทีละเรื่อง ไม่งั้นมันก็จะอีรุงตุงนางจนเกินไป ไม่ใช่ว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่กล้าโจมตีอิหร่านนะครับ แค่ต้องการรักษาระดับของสงคราม ไม่งั้นการขนส่งน้ำมันในอ่าวเปอร์เซียจะมีปัญหา ส่งผลกระทบไปทั่วโลก อันนี้ก็ต้องพิจารณาดีๆนะครับ อีกอย่างอิหร่านเนี่ยก็ไม่พร้อมสู้นี่ขนาดนั้น อิหร่านมีการออกมาประณามการโจมตีฮูตีของสหรัฐอเมริกาและก็อังกฤษ อันนี้ก็เป็นธรรมดานะครับโวยวายนี้ไว้ก่อน ที่ฮูตีสร้างความเดือดร้อน ไม่เห็นว่าอิหร่านจะออกมาประณาม ถามว่าอิหร่านเนี่ยจะช่วยฮูตีได้อย่างไรแอดมินคิดว่าคงทำอะไรได้ไม่มาก เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับ อิหร่านก็ออกตัวว่าไม่เกี่ยวข้องไม่รู้เรื่องกับการกระทำของฮูตีนี้อยู่แล้ว เช่นกันอิหร่านเนี่ยก็คงฮึดฮัดตามเรื่องตามราว แต่จะให้อิหร่านมาเปิดกับสหรัฐอเมริกา อิหร่านก็คงไม่เอา มีนักวิเคราะห์ต่างประเทศนี่บอกว่าการโจมตีกลุ่มฮูตีของสหรัฐอเมริกาและก็อังกฤษในครั้งนี้จะช่วยให้กลุ่มฮูตีมีความกล้าหาญนี้มากขึ้นและจะทำให้กลุ่มฮูตีมีชื่อเสียงนี้มากขึ้นแน่นอนว่าเป็นมุมมองของนักวิเคราะห์ชาวอาหรับนะครับอันนี้ถ้ามองจากความเป็นจริงไม่มีใครอยากเสียชีวิตและเรื่องของกาซามันไม่ได้เกี่ยวกับเยเมนฮูตีนี่เข้าไปยุ่งเองเรียกว่าชักศึกเข้าบ้านโดยไม่มีความจำเป็นนะครับตอนแรกอาจจะไม่เป็นไรเจอโทมาฮอคเข้าไปเนี่ยฮูตีอาจจะคิดได้เพราะว่าที่ผ่านมานะครับสหรัฐอเมริกานี่ปกป้องฮูตีจากซาอุดิอาระเบียมาโดยตลอดถ้าฮูตีสู้เฉพาะในเยเมนก็มีโอกาสที่จะขึ้นมาเป็นรัฐบาลของเยเมนได้มีการยอมรับจากนานาชาติแต่ว่าฮูตีเนี่ยออกตัวช่วยฮามาสแบบนี้มีแต่จะโดนทุบเป้าหมายในประเทศก็ยังไม่สำเร็จเรียกว่ารนหาที่ผู้นำฮูตีก็ต้องคิดในเรื่องนี้ถ้าสหรัฐอเมริกานี่กลับใจขายอาวุธให้กับซาอุดิอาระเบียแล้วก็ขึ้นบัญชีฮูตีเป็นกลุ่มก่อการร้ายตอนนั้นซาอุดิอาระเบียเนี่ยมีสิทธิ์ปราบฮูตีได้ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับว่าโทมาฮอคจะเรียกสติกลุ่มฮูตีนี้ได้หรือไม่